คะ ปลดหนี้รายวันไปแล้วหนึ่งเจ้า โอ้ยยินดีด้วยค่ะพี่ส้มนะคะเฮงเฮงปังปังค่ะ ยินดีด้วยค่ะ โอ้ยแต่หลายคนแล้วเนาะ หลายคนปลดหนี้รายวันไปแล้วนะคะ เยอะมากนะคะทุกคนปลื้มนะคะ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะ ชื่นใจ
คือหนี้รายเดือนทุกคนยังไม่เครียดเท่าหนี้รายวันนะ
ถูกค่ะ ถ้าเขาปลดหนี้รายวันได้นะคะ โอ้โห อยากจะบอกเลย คุณมีหนี้เท่าไหร่นะ สบายนะคะ เหลืออีก2เจ้าค่ะ กำลังใกล้จะหมด โอ้โห พี่ส้มสุดยอดนะคะ ติดตะกร้าตังเต็มหมดเลยจ้ะ โอ้โห เฮงเฮงปังปังขายดีนะคะ สุดยอดมากนะคะ ไม่ว่าคิดหวังสิ่งใดนะคะ ทุกคนได้หมด มันไม่ได้โชคเฉพาะเลขหวยนะคะ แต่โชคจะมาทุกทิศทุกทางกับตัวเรานะคะ โอ้โห บางคนได้ที่ บางคนได้บ้าน บางคนได้รถนะคะ มาทุกทาง เพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลาว่าสงสัยว่าเมื่อไหร่มันจะได้ สงสัยว่ามันจะมายังไง ไม่ต้องสงสัยหรอก ไม่ต้องสงสัย ท่องคาถาไป ท่องไปตลอดเวลาทำอะไรก็ท่องคาถา ขายของก็ท่องคาถา กินข้าวก็ท่องคาถา นั่งคลี่ก็ท่องคาถา ทำตลอดเวลาทุกลมหายใจนะคะ ท่องวนไปนะคะ ให้อยู่ในสายเลือดของเรา และชีวิตเราจะดีขึ้นแบบอัศจรรย์มากๆ มันอัศจรรย์มากนะ ที่สุดของที่สุดนะคะ ทุกคนมันอัศจรรย์มาก
พี่มี